เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับทางด้านคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดสวัสดีครับพี่สุเชษฐ์
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ผมว่าตลาดยังมีลักษณะกลัวๆ
อืม ครับ
อืมครับ
อาจจะเกิดขึ้นจาก การเมืองที่มีข่าวเยอะแยะไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดก็เกิดความไม่มั่นใจ
ครับครับ
แต่อย่างไรก็ตามโอเค ตลาดก็ยังสามารถประคับประคอง ยืนอยู่ในระดับ ในตัวตลาดนั้นยังยืนอยู่ในระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ได้
อืมครับ
นะครับแล้วก็ยังสามารถประคับประคองตลาดในทิศทางที่เพิ่มขึ้น ผมเห็นว่า อาการของตลาดก็เล่นไปตามตัวหุ้นนะ แต่ตัวหุ้นหลักเนี่ย ก็มีลักษณะของการยืนได้ในระดับหนึ่งละนะ แต่ก็ไม่ได้ถึงถึงแม้ว่าจะเกลงไปเนี่ย ก็สามารถที่จะ สามารถที่จะอะไรสามารถที่จะประคับประคองกับสภาพตลาด ในเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะตลาดในต่างประเทศดีด้วย ในขณะที่เราออกอากาศเนี่ย
อืม
ทางยุโรปนั้นใน ดัคเองในฝรั่งเศสเองในอิตาลีเองบวกอยู่นะก็เลยทำให้ตลาดนั้นไม่ได้เซลงไป ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะฮะในแง่ของ
ครับอืม
เอ เอสแอล เองมอง สภาพตลาดในงาน research เนี่ยมองว่าจุดรับที่สำคัญคือ หนึ่งสามหกศูนย์
ครับครับอืม
ก็สามารถที่จะรองรับได้อยู่นะครับแล้วก็จุดต้านตัวบนยังเป็น
ครับครับ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามเจ็ดห้า อยู่นั่นแหละ ยังไม่ขับเคลื่อนไปได้สักทีหนึ่งนะฮะก็คงจะต้องรออะไรนะรอการเลือกตั้งสวอีกสักทีนึงมั้งนะ คือผมพยายามจะพูดว่าผมพยายามจะพูดว่าอะไร การเมืองมีเรื่องปกคลุมแล้วก็คงต้องรอระยะเวลาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนทีมผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่าหรือใครก็แล้วแต่ ที่จะเข้ามาในอนาคตเนี่ยหรือจะเข้าหรือจะเป็นทีมนี้ก็ตามเนี่ยนะเพราะเราไม่ได้รู้เรื่องการเมืองนะฮะเราก็มองว่าโอเคก็โอเคก็ยังดีนะมันยังไม่ได้ลงไปข้างล่างนะความมั่นใจมันก็แม้ว่าจะไม่ได้มาเต็มเปี่ยมทำให้ต้องฮึกเหิม ขึ้นไปก็ตามเนี่ย
อืม
นะแต่มันก็สามารถประคับประคอง ในตัวระดับราคาหุ้นในตัวหุ้นต่างๆที่ แม้ว่าจะไม่ได้วิ่งขึ้นไปอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างว่า เอ โอ ที ไม่ได้ขึ้นไปถึงเจ็ดสิบ
ครับ
แต่ก็โอเคไม่ได้ลงไปที่หกสิบลงไปข้างล่าง พยายามที่จะปลอบใจเหรอ พยายามแต่แต่ผลการงานที่ออกมารอบนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าดี
อืม
ในระดับหนึ่งละเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวช่วยทำให้ดัชนีสามารถยืนได้แม้ว่าใครมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดีที่สุดนะแต่ก็
ครับ
ครับ
โอเคอ่ะผมว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ได้แย่ เพราะนั้นก็อยากฝากเตือนเพื่อนนักลงทุนว่าขณะนี้เนี่ยผมยังใช้คำเดิมอยู่นะผมคงยังเชื่อตรรกะนี้ว่าอเมริกามันดีขึ้นยุโรปดีขึ้นเอเชียเริ่มดีขึ้นแล้วประเทศไทยมันจะอยู่อย่างเงี้ยผมไม่เชื่อ นะมันจะต้องเปลี่ยนใครก็แล้วแต่ไม่รู้
อืม
ครับ
ว่าเปลี่ยนผมเปลี่ยนคุณเปลี่ยนพิธีกรเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เดี๋ยววันหนึ่งมันจะต้องดีขึ้นเองอะ
ครับ
ครับ
แต่มันไม่ใช่บอกว่าเลวร้ายไปแล้วเพราะว่าจุดเลวร้ายมันหายไปแล้ว
อืม
อืมครับ
จุดแล้วมันจบไปละ
ครับ
นะอันนี้ยังฝากไว้ก็นั้นก็หาหาหุ้นเอาไอ้ส่วนในหุ้นเน็กไอ้หุ้นเน็กหุ้น อี เอ เนี่ยมันก็เล่น ไปตาม
อืม
ไปตามคนที่เขาอยากจะดูแลอยากจะเล่นกันนะบางวันก็ทุบลงฟอร์บางวันก็ลิ่งขึ้นมานะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาโอเคงาน research ออกแล้ว บี ซี เอส ครับบางกอกเชน
อืม
อืมครับ
บางกอกเชนเนี่ย สิบเก้าบาทห้าสิบ แต่ไม่เด่นนะไม่เด่นมาก
ครับอืม
เพราะผมดูบางกอกเชนเนี่ยดูราคาหุ้นของบางกอกเชนเนี่ยสิบสามบาทให้สิบเก้าบาทห้าสิบเนี่ยยืนอยู่นี้มานานไม่ยอมไม่ยอมขึ้นไปยี่สิบสองนาทีหนึ่งไม่กล้าที่จะขึ้นนะไอ้คำว่าไม่กล้าที่จะขึ้นเนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือไม่กล้าที่จะเดินหน้าด้วยซ้ำไป สิบเก้าบาทห้าสิบเนี่ยจะขึ้นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบาทก็ไม่กล้าเพราะนั้นใครซื้อบางกอกเชนอาจจะเหนื่อยหน่อยผมว่าตัว ตัวอะไรตัวอ่า อ่า บี ดี เอ็ม เอส กับ บี เอส ดูสภาพคล่องมากกว่าดูน่าสนใจมากกว่ามากกว่าจะเป็นการมาเข้าใน บี ซี เอส แต่ถ้า บี ซี เอส เล่นสั้น ยี่สิบ บาทเป้าหมายนะสิบเก้าบาทไปยี่สิบบาทก็นิดเดียวนะจะขึ้นขยับขึ้นไปยี่สิบเอ็ดบาทก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันก็ลำบากหน่อยอีกตัวหนึ่งคือ วี จี ไอ หุ้นตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเทคนิคอย่างเดียวนะ วีจีไอ
อืมครับ
ครับ
เนี่ยลงมาลงอยู่ต่ำต่ำข้างล่างแล้วนะระดับราคาบาทหกสิบแล้วดูปัจจัยพื้นฐานนั่งดูปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ดูยังไงไงก็ บอกจริงนะปัจจัยพื้นฐานไม่รับเลย ไปไหนไม่ได้อะนะไปไหนไม่ได้อะปัจจัยพื้นฐานมันไม่รับมันไม่เลยสามารถช่วยได้เลยเพราะนั้นเล่นแค่เก็งกำไรเป็นรอบเอาแล้วกันในวี
ครับครับครับ
จี ไอ นะไอ้ บี ที เอส วี จี ไอ ตระกูล ตระกูล บี ที เอส เนี่ยเกือบทั้งตระกูลแล้วมั้งนะ
อืม เหนื่อย
แย่หมดเลยนะตั้งแต่ บี ที เอส แย่เนี่ยทุกอย่างแย่ไปหมดนะครับเพราะนั้นก็เลยเป็นลักษณะอ่อนตัวคราวนี้ไปดูตัวหุ้นบ้างผมว่ากลุ่มของอ่าตัวพลังงานไอ้พี่เทพเนี่ยไม่รู้ทำอะไร
ครับ
เล่นร้อยห้าสี่ห้าห้าห้าหกเนี่ยนะจับขึ้นร้อยหกสิบก็ไม่ยอมขึ้นทันทีที่ขึ้นทันทีเลยพ่อคุณนะบางจากนะดูบางจากอ่าถ้าดูไทยออยล์อันนี้มากันพร้อมเป็น step เลยแม้ว่าจะอ่อนตัวลงมาผมว่าราคาน้ำมันขณะนี้ราคาน้ำมันถือว่าเป็นจุด low มากแล้วใน ดับเบิลยู ที ไอ นะครับในเบนซ์ไอ้เบนซ์เองเนี่ยแปดสิบสองเหรียญ ดับเบิลยู ที ไอ เจ็ดสิบกว่าเหรียญเนี่ยมันเป็นจุด low แล้วเพราะนั้นมีการ rebound ได้ผมว่า
อืม
ซื้อเก็บเล่น rebound หุ้นแบงก์โอ้โหผมต้องยกนิ้วให้จริงๆนะ
ครับ อ่า
มาอ่านงาน research มาอ่านงบมางานทางการเงินเนี่ยต้องยอมรับจริงว่าเออ ก่อนหน้านี้เนี่ยตีเอ่อไม่ค่อยชอบ K-Bank อ่ะแต่ครั้งนี้ต้องยอมรับครั้งนี้ออกมาผลการงานเนี่ย
อืม
K-Bank เป็นอันดับหนึ่งจริงๆนะ
อืมนะกราฟสวยเชียวครับ
ในแง่ของ K-Bank แล้วดูเด็ แล้วการขับเคลื่อนของราคา high เนี่ยมันมาถึงระดับนี้แล้ว
ครับ
เอ่อก็กลัวว่าราคา high ตรงนี้มันจะเป็นราคา high สูงแต่ถ้ามีอยู่ผมโฮ นะถ้าจะซื้อเพิ่มเนี่ยผมขอเกี่ยงที่หนึ่งร้อยสามสิบซึ่งโอกาสลงยากแต่อยากจะเห็นราคาหนึ่งร้อยสี่สิบละอ่าจริงๆคืออยากเห็นหนึ่งร้อยสี่สิบเพราะนั้นให้โฮไปนะไปยืนราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแล้วกันในขณะที่ตัวของมีคนเชียร์เรื่องราคายาง
อืม
ศรีตรังเนี่ยคุณเล่นกับศรีตรังเนี่ยคุณเล่นงบที่แย่ลง
อืม
แต่ถ้าคุณเล่นเนอร์เนี่ยคุณเล่นงบที่ดีขึ้น
ครับ
นะเล่นเนอร์เล่นงบที่ดีขึ้นนะศรีตรังเล่นอ่าศรีตรังเล่นงบที่แย่ลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอถ้าอยากจะเล่นยางแม้ว่ายางยางที่ทางที่อะไรนะยางที่ออสเตรเลียยางที่สิงคโปร์ยางที่ญี่ปุ่นจะปรับในทางที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผมว่าเนอร์น่าสนใจกว่าคราวนี้มันก็จะมีหุ้นอยู่ชุดหนึ่งก็คือหุ้นพวกอ่าพวกการท่องเที่ยวพวกโรงแรมพวกอะไรต่างๆเนี่ยระมัดระวังหน่อยนะครับก็ผมผมยังอยากให้ไปนะมิ้น อ่าเอ่ออะไรเอราวัณเซนเทลแต่กลัวอย่างเดียวคือหน้านี้มันเข้าสู่หน้าฝนแล้วแล้วฝนมาเร็วนะไปไหนตอนนี้เนี่ยเราเจอฝนและฝนหนักซะด้วยนะฝนมาเหมือนกับผมกลัวว่าฝนมาคราวนี้น้ำจะท่วมอีกนะฮะเพราะนั้นก็ดูแนวโน้มในทิศทางของตัวฝนให้ดีๆกับการท่องเที่ยวนะครับผมกลัวว่าจะไปไหนไม่ไกลเมื่อเช้านี้ออกงานมาเนี่ย
อืมครับ
ทาง เอส แอล ออกงานมาผมพอใจในตัวของ ซี พี เอ็น นะซี
อืมอืมครับ
พี เอ็นที่ระดับราคาหกสิบบาทเนี่ยผมว่ามันต่ำ
ครับ
นะเพราะนั้นไปที่ระดับราคาเนี่ยหกสิบบาทต่ำมากเลยนะมันมีหกสิบ หกสิบสี่บาทไม่ต้องเอาหกสิบห้า หกสิบหกก็ได้หกสิบสี่เนี่ยผมว่าโอกาสมันก็น่าจะ rebound ขึ้นได้
อืม
ในขณะที่ตัวของคงเจริญ เค ซี อี กับฮานาเนี่ย เค ซี อี ก็น่าตีนักเนี่ย จมอยู่สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดห้าเนี่ยสี่สิบสองไม่ยอมขึ้นนาทีหนึ่ง
ครับครับ
เอาฮะเพราะคุณดันดันขึ้นไปทีหนึ่งจะได้ขาย
ครับ ครับอ่า
อืม
ไม่ยอมไปเลยยืนอยู่ตรงเนี้ยนะฮะก็ก็แต่ก็โอเคนะฮะราคา
ครับ
ราคาฮานาราคาคงเจริญ
อืม
ขอประทานโทษทีมงานช่วยเปิด เอส วี ไอ ทีฮะ เอส วี ไอ
เอส วี
เอส
เนี่ย
ไออ่า
วีไอ
ดูเด้
มาละครับอืม
โอ้โห มันนั่งจมอยู่กับฮานากับคงเจริญอยู่ตั้งนาน
อ่า
เอส วี ไอ ขึ้นแล้วขึ้นอีก เอส วี ไอ ขึ้นแล้วขึ้นอีกอ่ะ
ครับ
อีกตัวหนึ่งนะฮะทีม ที อี เอ เอ็ม ทีม
อ่าทีม
นะที อี เอเอ็ม
อืม
ทีม
ทีม
นะได้นะดูเด้ เรามาจมกับฮานากวมกับคงเจริญเนี่ยตัวอื่นไปหมดแล้วนะฮะ
อืม
ไปไอ้แคลคอมก็ไปแล้วไอ้ตัวพวกนี้ก็ไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นผมว่าแต่กำลังจะบอกว่ากลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ค่อนข้างดีครับนะครับก็
ครับครับ
อืม
ไม่มีอะไรละหมดละหมดไส้หมดพุงละ
ครับ อืม
ตอนนี้กำลังไล่ไล่กำลังคือเรื่องจากงบเสร็จเรียบร้อยแล้วผมราคาราคาหุ้นหมดเรียบร้อยแล้วขอเรียนอย่างนี้แล้วกันใครที่เอาข้อมูลไปแล้วอาจจะไม่ได้อ่านก็ขอพูดเลยแล้วกันกลุ่มเกษตรนั้นหุ้นเด่นมากตัวหนึ่งคือ
อืม
จี เอฟ พี ที
ครับ
ราคาเป้าหมาย จี เอฟ พี ที สิบสี่ บาทตัวที่สองนั้นผมเข้าใจว่าจะเป็นหุ้นของเดี๋ยวนะผมขอดูสักนิดหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดไม่ได้ดูแล้วเดี๋ยวพลาดพูดคุยโม้แล้วเดี๋ยวพลาดไป
อ่า
ตัวที่สองนั้นเป็นตัวเนอร์นะฮะราคาเป้าหมายนั้นอยู่ที่เจ็ดบาทนะหกบาทห้าสิบถึงเจ็ดบาทและตัวสุดท้ายคือ ที เอฟ เอ็ม นะ ที เอฟ เอ็ม นะราคาเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณแปดบาทกว่าราคาเป้าหมายสิบบาทนะครับในตัว ที เอฟ เอ็ม มีแค่สามตัวกลุ่มเกษตรมีแค่สามตัวฮะที่เด่นมากเด่นมากที่สุดคือ จี เอฟ พี ที รองลงมาเป็นเนอร์และตัวสุดท้าย ที เอฟ เอ็ม หุ้นแบงค์นะนี่จากผลการงานเพียวเลยเพิ่งทำเสร็จวันนี้นะเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนมาว่าวันนี้มาเคลียร์เรื่องหุ้นเด่นคือกสิกรไทยราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยสี่สิบบาทหุ้นรองลงมาเป็นแบงก์กรุงเทพราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทหุ้นรองลงมาเป็นไทยพาณิชย์ราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้าบาท
อืม
หุ้นรองลงมาเป็นหุ้นของตัว ตัว ที ที บี บาทเก้าสิบสตางค์หุ้นที่เล่นเก็งกำไรนะหุ้นที่เล่นเก็งกำไรเล่นแล้วอาจจะแกว่งนิดหน่อยนะไม่ได้แกว่งนิดหน่อยแกว่งเลยละนะก็คือหุ้นของ K-Bank เออไม่ใช่ K-Bank เค ที ซี นะ เค ที ซี เค ที ซี เนี่ยราคาเป้าหมายอยู่แปดสิบอ่าไม่ใช่สิบแปดบาทสิบแปดบาทอีกตัวหนึ่งที่เล่นเล่นเก็งกำไรจริงๆคือ เค เค พี ราคาเป้าหมายให้ห้าสิบห้าบาทส่วน ที แคป เนี่ย แกว่งตัวช่วงแคบนะแกว่งตัวช่วงแคบ ที แคป แกว่งตัวช่วงแคบนอกนั้นเนี่ย Land and House ซี เอ็ม บี ที นะอ่าอ่าทิสโก้กับหนึ่งร้อยสามบาทนั้นไม่เล่น Land and House ก็ทีนะฮะไม่เล่นผมเพิ่งทำสองสองกลุ่มนะก็เลยเอามาฝากกันแล้วกันเพิ่งทำเสร็จนะเมื่อเช้านี้ไม่รู้ออกรายการอะไรไปก็ไม่รู้แต่เพิ่งทำเสร็จเมื่อเช้าเนี่ยนะทำกลุ่มตอนนี้กำลัง
อืมครับ
create ไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมนะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันพุธวันพฤหัสเนี่ยเราเจอกันจะได้อีกสัก สามสี่ กลุ่มแล้วเอามาบอกกันแล้วกัน
ครับ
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 วันนี้สิบห้าทีละ
ครับ
มีอะไรถามไหมไม่มีผมไปแล้วนะผมทำงานละ
ในแง่ภาพรวมเนี่ยพี่สุเชษฐ์ครับก็คือหมายความว่าคือตอนนี้ต้องต้องดูเป็นรายตัวเลยไปไปดูภาพรวมไม่ได้เลยนะฮะ
อืม ใช่ รายกลุ่มเดี๋ยวก่อน
รายกลุ่มเลยนะครับ
ไอ้รายตัวเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่เป็นรายกลุ่มก่อน
อืม รายกลุ่มเลย
ถ้าคุณจะถ้าคุณอยากเล่นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยกลุ่มที่ไม่ดีนะที่ออกผลการงานไม่ดีนะ
ครับ อืมอืมอืม
เอาแฟกเลยเดี๋ยวผมส่งเดี๋ยวผมขอสักอีกสัก สามสี่ วันทำเสร็จแล้วส่งให้หมดเลย กลุ่มที่ออกผลการงานไม่ดีคือ เอ จี อาร์ ไอ Comac ปิโต
อืม
พาณิชย์ เอเนจี เอเนจีนี่ยังไม่ค่อยดีนะ
อืม ครับ
อ่า
ครับ
ครับ
leasing ออกผลการงานไม่ดี property เนี่ยไม่ดีเลย
อืม
อืม
property เนี่ยส่งให้คุณแล้วคุณจะเห็นโอ้โห เออมันสมควรนะที่ไม่น่าไปไหนอ่า consultant auto ก็ไม่ดี
อืม อืม อืม
นะอันเนี้ยที่ผมผมบอกว่าผลการงานไม่ดีไอ้พวกเนี้ยผลการงานไม่ดีเนี่ยไปไหนไม่ค่อยได้ ส่วนผลการงานที่ดีในกลุ่มของโรงพยาบาลโอ้โหอันนี้เด่นมากมีกลุ่มหนึ่งที่แปลกนะผมแปลกใจจริงๆนะ
อืม
อ่าถ้าเพื่อนนักทุนที่ตามหุ้นงบตามงบนะไม่ได้ตามราคาหุ้นนะตามงบ ตามงบของกลุ่มอุตสาหกรรมของแพคเกจจิ้งคุณลองไปดูงบแพคเกจจิ้งดิ โอ้ทุกตัวนี่ยอดขายเติบโตกำไรเกือบโตเกือบทุกตัวเลยนะ ทั้งสภาพคล่องน้อยสภาพคล่องมากเนี่ยเกือบทุกตัวเลยในแพคเกจจิ้งเดี๋ยวไว้ถึงแพคเกจจิ้งแล้วผมจะไปดูได้ว่าหุ้นอะไรที่มันมีสภาพคล่องได้บ้างนะแต่สภาพคล่องส่วนใหญ่มันน้อยนะแต่มันเป็นหุ้นที่ดี
อืม
หุ้นที่ออกผลการงานมาแล้วอาหาร ไอซี
อืม
อืม ครับ
ที
ครับ
แบงค์เนี่ยกลุ่มพวกนี้คุณลงเล่นแล้วหุ้นมันก็มาเฉพาะไอ้ไอ้ไอ้ชุดบ้องเนี่ยแหละกับกลุ่มไอ้เนี่ยไอ้กลุ่มไอ้อะไรนะไอ้กลุ่มไอ้เดลต้านี่แหละ
ครับ อื
คุณคิดดูเลยบ้าบอคอแตกที่ไหนเดลต้าไม่ยอมลงอ่ะ ลงเสร็จก็เอาขึ้นมาขึ้นมายืนคนไม่กล้าซื้อมันก็ขึ้นอ่ะ มันขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันไปแปดสิบแน่เลยเดลต้าเนี่ย
อืม
เพราะนั้นใครมีก็เดลต้าฮานาควงเจริญ เอส วี ไอ ทีม ต้องแอบเป็นลักษณะของการที่ซื้อถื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 อต้องทนถือ
ครับผม
นะต้องทนถือถึง
ครับ
ครับครับ
ไปได้ ผมขายลูกค้าแล้วก็ยังต้องซื้อกลับเลยนะ
ครับ
อืม
โอเคละผมไปละมีอะไรอีกไหม
ได้ครับพี่สุ
ได้ครับ
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผมทำงบเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงเดี๋ยวเอาวันพฤหัสนะวันพฤหัสผมจะส่งทั้งหมดทั้งคอมพิวทั้งหมด
เชษฐ์ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ ครับ
ในตลาดใหญ่ให้ทั้งหมดเลยโอ
ครับ
ครับผมครับ
เคครับขอบคุณครับลา
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ